สวัสดีครับทุกคน พาลูกสาวเที่ยวคลิปนี้เราอยู่ที่โรงแรม Royal Cliff Beach Hotel พัทยา ที่นี่เรามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วสวยถูกใจครับ เลยมาอีกครั้งหนึ่งครับ โดยรอบนี้เรามา 2 วันกับอีก 1 คืนนะครับ ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันครับผม ไปชมข้างในกันเลยครับ
รับนักท่องเที่ยวสวยดีนะครับผมนี่ วิวก็จะประมาณนี้เลย ใหญ่มาก พระอภัยมณีทำอะไรลูก อ๋อเป่าปีไหนปีอยู่ไหนปีอยู่ไหน นี่เหรออ๋อเนี่ยครับพอเข้ามาเช็คอินเราก็จะเจอพระอภัยมณีเลยนะครับอ๋อเอาเป่าเลยลูกไหนเป่าสิ
บอกไม่ได้
อ๋อโอเค
บอกไม่เป็น
อ๋อโอเค เนี่ยครับ
เช็คอินหน้าเคาน์เตอร์เสร็จแล้วเราจะได้บัตร water drink ฟรี1ใบนะครับนำไปแลกเครื่องดื่มได้ฟรีนะครับผมเดี๋ยวดื่มเสร็จแล้วลุงพลจะพาขึ้นไปดูห้องกันครับผม
อร่อยไหมลูก ไหนกินให้พ่อดูสิ อ้าวโห
หอมอร่อยดีนะ
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น9แล้วนะครับไปเปิดห้องเลยลูก
ไป ไปเลย
เปิด นี่เราเข้ามาอยู่ในห้องแล้วอันนี้ห้องอะไรนะแม่
มินิสวีทพัทวิวทะเล
นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับเตียงก็เป็น king size 6 ฟุตนะครับ นี่ เป็นไงเตียงนุ่มไหมแม่ ตรงนี้ก็จะมีโซฟาด้วยนะทุกคนคุณแม่นั่งโซฟาสิ
นุ่ม
อันนี้ห้องอะไรนะแม่บอกอีกทีหนึ่งสิ
มินิสวีทพัท วิวทะเล
mini suite plus วิวทะเลนะครับราคาห้องเท่าไหร่เอ่ย
5,000 กว่าบาท
ราคาห้อง 5,000 กว่าบาทเราเอาสิทธิ์อะไรนะแม่
สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน
สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเหลือ 3,000 กว่าบาทดูวิวข้างนอกหน่อยลูกแล้ว
ดูสิ
เปิดเลย
โอ้วันนี้เรามาแบบว่ากระหน่ำมาก
โอ้โห เรามาถึงวันนี้ฝนตกนะครับทุกคนให้ดูวิวก่อนนี่ วิวของห้องที่ผมอยู่นะครับตอนนี้
ตรงนี้ท่วมแล้ว
<laughs> เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวฝนขาดเข้าห้องนะทุกคนห้องโอเคนะครับสวยดี เป็นแนวยาวห้องน้ำเป็นแบบกระจกเปิดโล่งนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ยาเอ๋
เป็นหอยค่ะ
โอเคไหนรูดม่านปิดได้นะทุกคน นี่ครับก็ขยะเป็นส่วนตัวนะ นี่แต่เปิดก็เปิดได้ครับคุณแม่เปิดสิ อันนี้ คุณแม่ลองเปิดห้องนะครับ โอเค
หนูนอนเลยเหรอ โอ้โหพอดีเป๊ะ
โอ้ อ่างน้ำ นอนได้สบายเลยนะครับน้องเฟรม4 ขวบก็นอนได้นะครับตู้เสื้อผ้าจะเป็นบานสไลด์ครับแม่ลองสไลด์สิ
ตรงนี้นะ
โอเคเป็นบานสไลด์ ไหนคะไหน เปิดอ๋อ นี่เป็นตู้
แล้วก็ดูตู้เย็น
อ่ะดูตู้เย็น
แล้วจะ เปิดตู้เย็นหน่อยลูก ตู้เย็นเป็นของกินนี่
แล้วก็เปิดตรงนี้เดี๋ยว
โอ้โห
โอเค
อ๋อน้ำแข็งแต่ในอันนี้อะไรลูก โอ
นี่ก็เป็นที่เก็บขอ้ง
เย้ย
เอาบัตรไปยัง
เอามาแล้ว
โอ้โหตกใจ
รายละเอียดห้องลุงพลใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับทุกคน
ห้องดีนะแม่
ห้องดีวิวดีมากเลย
แต่เสียดายฝนตกครับ
ใช่ เช็คอินบ่าย 2กว่าฝนตกมาเลย
วิวห้องก็จะประมาณนี้ครับทุกคน
สวยมาก
เดี๋ยวเราออกไปดูทะเลกันสักหน่อยครับ ออกมาดูวิวทะเลกันนี่ ใช่น้ำใสสวยมากฝนยังตกอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำกันหรือเปล่านี่เป็นวิวชายหาด ของ Royal Cliff นะครับสวยงามดีนะทุกคนนี่ครับอันนี้แม่ลูกก็นั่งถ่ายรูปกันโอ้โห บ๊ายบายนี่ มุมนี้ก็สวยอีกมุมหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยนี่ครับแผนบรรยากาศให้ดูครับ แล้วก็จะเห็นทะเลนี่ นี่ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชายหาดของ Royal Cliff แล้วนะครับผมนี่ครับฝนตกมาปรอยๆนะครับบรรยากาศก็โอเคอยู่ บรรยากาศชายหาดก็จะประมาณนี้ครับนี่เล่นน้ำทะเลได้นะที่เนี่ย
ทุกคนครับชายหาดของ Royal Cliff Beach Hotel นะครับจะเป็นชายหาดเดียวกับ Chocolate View นะครับเราสามารถเดินไปทางร้านได้เลยนะครับทุกคน
ไปเล่นน้ำกันต่อครับสาวๆ ไป ทุกคนครับเดี๋ยว เราขึ้นจากทะเลแล้วนะครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันต่อครับผม แล้วก็ชมวิวชายทะเลของ Royal Cliff Beach พัทยาไปก่อนนะครับนี่ วิวก็จะประมาณนี้ครับ นี่อันนี้เรามาถึง โซนสระน้ำ
นี่ต้องลงข้างล่าง
โซนสระน้ำก็สวยนะแม่
ใช่สวย
ตัดมาโซนนี้จะเป็นโซนสระน้ำด้านบนนะครับทุกคน Royal Cliff Beach Hotel นะครับเขาจัดเต็มเรื่องสระน้ำมากจะมี2ชั้นนะครับชั้นนี้เป็นชั้นด้านบนนะครับเด็กก็เล่นได้นะครับจะมีน้ำตื้นและน้ำลึกครับไม่ต้องห่วงเลยครับผมส่วนมองไปไกลๆน่าจะเป็นทอเลกระจกนะครับจะติดกับวิวทะเลสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับทุกคน
นี่ก็จะเป็นบาร์นะครับผม นู่นครับ สระน้ำทอเรสนะครับที่อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมกำลังพาไปถึงแล้วครับผม สระน้ำที่เป็นทอเรสนี่อ้าว แม่กับลูกไปไหนกันแล้ว ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมสระว่ายน้ำผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีอ่างจากุชี่ให้ด้วยมุมนี้3อ่างนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับทุกคนสระว่ายน้ำนี้สวยงามมากเลยนะครับจะเห็นวิวทะเลแบบไกลๆเลยครับ ถัดไปด้านบนนั่นแหละครับผมจะเป็นสระลอยนะครับผมสระลอยนี้จะเป็นกระจกนะทุกคน นี่ครับแม่ลูกก็อยู่ข้างบนครับ บ๊ายบายหน่อย
ทุกคนครับเรามาชมวิวตอนกลางคืนกันบ้างครับลุงพลถ่ายจากชั้น9นะครับห้องที่ลุงพลพักอยู่ไฟสีทองตัดกับน้ำสระสีฟ้านะครับมีวิวทะเลให้ชมอีกสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิวสระน้ำด้านล่างกันครับ
อืม สวยมาก เขาเปิดไฟไงสวย
ไฟสีฟ้า อ่ะ
ครับ
ฟ้ากระโดดน้ำตีลังกา
อ๋อโอเค
นี่ครับอันนี้บริเวณสระเด็กนะครับก็จะมีสไลเดอร์มีของเล่นให้เด็กๆเล่นกันสนุกสนานได้เลยครับผม และแล้วก็ได้เวลามื้อเช้าครับทุกคนอาหารเช้าของที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับจะเป็นครัวสามชาติครับมีไทยมีฝรั่งแล้วก็มีอินเดียนะครับแล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนลุงพลทานไม่ครบด้วยครับกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยครับผม
อ่ะ ดูทำหน้าทำตา หนูเอาข้าวต้มไหม อืม
ไม่อยากอยู่อีกวันลูกบอกพ่อดิ สนุกเหรอ
มีไส้กรอกไหมนะเอาไหมไส้กรอกอีสาน
ทุกคนครับ Royal Cliff Beach Hotel เนี่ยมี Kids Club ให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับใครพาเด็กๆมาอย่าลืมเลยนะพาเด็กๆมาเล่น Kids Club ด้วยครับ
100 บาทเล่นได้1ชั่วโมงนะครับแต่ Kids Club ที่นี่ปิดทุกวันจันทร์นะทุกคนใครมาวันจันทร์ไม่ได้เล่นนะครับลุยเลยอ่ะไป นี่ครับเราเข้ามาแล้ว Kids Club Royal Cliff นะครับ ก็จะประมาณนี้นี่เราไปเล่นสไลเดอร์กัน เดินเลยลูกพ่อเดินตาม โอ้ข้างบนก็มีอีกนะครับเดี๋ยวลงสไลเดอร์ก่อนโอ้รอพ่อด้วย โอ้โหพุ่งเหลามาเลยคุณแม่ <laughs> ลูดเลยลูกลูดเด้ลูดเด้
ขมักเขม้นเลยครับ
โอ้ยพิซซ่า อบพิซซ่าให้พ่อกินหน่อยสิ เดี๋ยวรอบนี้
อ่ะโยน
แข่งโบว์ลิ่งกันครับผมแม่ลูกโยนเลย โอ้โหเกือบหมดน้องเฟรมไปเอาบอลมาไปเอาบอลมา
ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปของพวกเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย